อ่า
เก็บอัฐิ
นั่นตัว
ล่าง
นั่นตัว เออ
ไฟเย็นแล้ว
เย็นแน่แล้วครับเย็นแน่แล้ว
ได้ไหมกับครูบ่ล่ะ
ฮ้อนฮ้อนตั้งแต่นั่นคือดอก เนี่ยทั้งท่านพระพุทธเจ้าคนเจ็บแล้วก็ลูกหลานมา คันบ่เอาไม้ก็เอามือเลยเด้อเออบ่ต้องไปขี้เดียด
ไม่จริงไม่อยากให้ใส่ไม่จิ้มดอกให้ใส่มือ
เอามือเลย ต้องไปขี้เดียดกันไฟไหม้เบิดแล้วละ
แต่ว่ามีไฟบ่หั่นละ
ยังว่ายังว่ายังว่าบ่ให้บ่ให้ขี้เดียดกัน ไฟไหม้เบิดแล้วเอามือโลดหมู่หลาน
พี่เด้อครับอยากให้เกี่ยวบ่ เกี่ยวอยู่ทั้งแถวอยู่ทั้งพี่หาแถว โอ้พี่มันได้แม่
มันได้ไว้
เอาได้ได้ได้
นั่น
มี
โอ้นั่นได้
มีหวันเราไปเอาขากันไกลเลยเนาะ
เอาให้ลูกชายเลยเออ โอ้แถวนี้เป็นกลางด้วยเนาะ เอาเก็บธุรกิจของที่ เก็บมัน เออ
กำลังเก็บกระดูก แต่ว่ามันฮ้อนมันฮ้อนบ่ เออ
เก็บเอาพอเก็บได้ก็แล้วไปดอกพอหาได้เก็บเบิดดอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเอาไปล้าง กันแล้วแล้วก็ ก็เสียวมาปั่นหุ่นอีกอยู่ ส่วนที่เหลือเอาไปล้างในผู้
ไอ้บ่ได้เขาก็เลื่อนเตาเข้าไปแล้วก็เฮ็ดอยู่นี่เลย
เฮ็ดอยู่นี่ครับ
เออ
ผมกวดลงนี่แล้วก็ เลื่อนเตาเข้าไปก็ไปเอาหุ่นนั่นขึ้นมา
ตอนนั้นจืดแล้วฝนตกด้วยมื้อนี่
แล้วบ่ได้เงินใส่แล้วบ่ได้ดอกกันอยู่อัน
มีมีเงินอ่ะเงินเหรียญผมเอา
เงินรอได้เป็นพวกไว้
ฝนตก
เงินใบออกมาถวาย
เบิดมือเลยบ่เนี่ย
ใส่มือใส่หยัง
ใส่มือใส่หน้าอกนี่ล่ะก็แจกมาเบิดล่ะ เอาถวายพระผู้บริสุทธิ์
คนได้จัง
แต่ว่าเงินเหรียญบ่ออก
มันโลนลงหันละวานโลนลง
สวนป่าไผ่
บ่ลงนี่ลุงบุญ ไปเห็น ไปเห็นอื่น
เดี๋ยวเลี้ยงไม่ยังไม่เราไป
บ่ละตีมันจะถูกหรือยัง โอ้ยมีร้องแล้ว
เก็บผู้ใดผู้ใดอยู่ไกลก็ค่อยเก็บไปนำ บ่ผู้ใดอยู่ไกลจะเฝ้าเก็บเอาหลายล้างกระดูกก่อนหยังแล้วก็ค่อย
เออล้างกระดูกนะ
ล้างแล้วค่อยเก็บเอาที่หลังเอาเลย
พญาบัวนี่จะว่า
เออเออ กระดูกอีเต็มคู่เลยตัวนี่
ดูสันหลังน่ะอ่านี่สันหลัง
ขอโทษจากจะลำมาหาข้อเถอะ
เออ
บ่มีน็อตก็เถอะแต่ก็มีแม็กเด้
เอา
มันเหลือ
เอาลงไปล่างเร็ว
เกียร์เกียร์เกียร์ลงสีสังสีนี่
เอามาเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวให้เพิ่น
น้ำล่างใส่ เฮ้ยผ้าเขียว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าล้างเดี๋ยวต้องล้างเบิดก่อน เอาล้าง
ตัวนั้นสิล่างตัวนี้ ปวดลง
ล่างความกันเด้อจะว่าล่างเด้อ นี่เคยไม่เคยไม่ว่าเกียร์นั่นนี่ตัวสังสี
เคี้ยวเตา โอ้เนี่ยเว้ยเนี่ย ฮะ มันของมันหักตินั่นน่ะฮะ
ผมบอกอยู่นี่มาใส่มันหักตลอดแล้วล่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอามาไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปให้ ไว้โยมผู้ใดหามีบูเอามาเอา
หามันต้องให้เครื่องตัวเทียมเทียม
บ่เขาไปบูชาได้ตัว
โอ้ไอ้เนี่ย
เขาไปขายไก่ย่างเนื้อย่างเกาหลีพวกนี้หรอก เขาไปยกก่อน
ผมบ่นำไปกินเด้อ
บ่เขาไปยกคู่ยกหยังอยู่บ้านบ่ดอก
ขายดีเนี่ยขายของดีเนี่ย
เขาเอิ้นมาหาในโยมก็
เออ เออห้างเตานี่แหล้ว
มันพูดถือได้
แต่ว่าต้องเฮ็ดได้เด้ต้องเลี้ยงเด้
ต้องเลี้ยงต้องเกียร์ต้อง
เออ เขาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังอยู่แหล้วต้องกิน บ่อันนี้ล่ะซุมื้อแล้ว เอาขายไก่ย่างก็เลี้ยงไก่ย่างแล้ว
มีมีน้ำหลอกน้ำแดงมันประจำคนเดียว
เออ กินอันนี้กินของข้าวตัวเนี่ย
เขาไม่ได้กินดังตัวที่เลิกตัวเขาที่ถอยออก
อันเตาห้างเฮาก็ไปใส่ห้างเฮาอย่างอื่นมันยังมีเนี่ย โอ้ขี้เกียจนวดขี้เกียจขี้เกียจบอกอยากไม่กวดดอก
ว่าเป็นพันกองไฟมาตาย
โอ้ยนั่งรถไปฮอดบุรีรัมย์ตัวขี้เกียจแม่ นั่งหัวรถต้องมองต้องมอง
เด้อรอกันกันเด้อ รอตั้งตัวตั้งเครื่อง
นั่งขอรถอยู่หั่นแหล้วบ่ลงรถเด้ออยู่นั่นก็ แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นั่น
ล่างพร้อมกัน
สุปฏิ
เฮ้ยรอเฮ็ดแล้วก็จุด
มัน
เด้อ
บ่บ่มันบ่ได้ดอก เพราะมันมันต้องเป็นปูนอันนั้นปูนอันมันต้องเป็นดิน ดินอัน
ทำความสะอาดไปเลยทำความสะอาดเรียบร้อยเลย
ลงหันใดบ่เท่าเด้ไม่กดกดลงทั้งไปได้บ่
เป็นดินอันนั้น
มึงกล้าไปกวดว่าขั้นมากล้าก็บอกโหกูจะไปกวดไหม พัทยาเนี่ยมันนี่มันก็ธรรมดาตายทุกคนนี่แหละ นี่หยังก็ได้
เจ้าบ้านอ่า
จะว่าล่างแต่ล่างความกัน
บ่ทันเบิดบ่ทันเบิดบ่ทันเบิด
เอาผู้ขึ้นมาก่อนเอาผู้มาก่อน
จะฟ้าว
มันมีแต่เมียบ่เบิด
เอาผู้ขึ้นมาก่อนมาใส่อีกก่อน
นี่เขาไปจะเฮ็ดคนน้ำหก
มันได้มันลงมันบ่
เรียกว่าบ่ถึงกับมึงก็ได้อันนี้ก็เขาเฮ็ดคนเอาน้ำมาเฮ็ดตอนหกคนหกหลังหกซ้ำ
เอามาเก็บอยู่
แขนขาด้วย บอกถึงว่าต้นหอนได้หกเป็นหยังนะ
ตู้เข้าไปบ่ที่ไหน ปวดมากบ่ปวดมาพี่
เฮ้ยพี่มัน
ครับเดี๋ยวยกขึ้นมาพร้อมกันเออเอาไปเถอะเดี๋ยวเอา โอ้
บ่ได้เอาแนวแนวแนวตักมันตักขยะมาเนาะ
เออเดี๋ยวตักกัน
ปุ่นนะ
มาได้มาดิมาทางไหน ตามหลักลูกไปแล้วไปลงเดียว เดี๋ยวลงข้างล่าง เย็นเลยเย็น
คนหาบ่ได้
เออโอ้ยตังดิ
ปากเราเนี่ย
ตังไป
คนเดียวคนหาบ่ได้คนเลยว่ะ
โอ้ยรู้อยู่เห็น
แล้ว
เอาละแกนมาเอาหนึ่งสองสาม
ไม่ลอยฮะเฮ้ยมึงเหรอ